พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล
เราก็มาถึงในตอนท้ายนะของ1เธสะโลนิกานะครับที่อาจารย์เปาโลได้ เขาเรียกว่า เขียนคำกำชับนะครับ ในตอนท้ายนะครับคำตักเตือนสุดท้าย เราก็ มาถึงที่ อาจารย์เปาโล ได้พูดถึงคนเกียจคร้าน นะครับครั้งที่แล้วผมพูดไว้ ความเกียจคร้านนี่เป็นบาปนะครับเป็นสิ่งที่บ่อนทำลายชีวิตของมนุษย์ แล้วสุภาษิตเนี่ย มีหลายข้อเลยนะครับที่พูดถึงคนเกียจคร้านนะเพราะฉะนั้นลูกของพระเจ้าต้องขยันนะครับไม่เกียจคร้าน แล้วก็ยังพูดต่อไปว่าให้หนุนใจผู้ที่ท้อใจ โอ้ตอนนี้สำคัญมากนะครับโดยเฉพาะเจอวิกฤตโควิดนะวิกฤตเศรษฐกิจนะเพราะฉะนั้น พวกเราต้องไลน์เข้ามาไลน์ไปหาพี่น้องนะครับติดต่อ โทรคุยหนุนจิตชูใจเสริมกำลังกันอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญนะครับ แรงกดดันนี่บางทีทำให้คนอ่อนแรงได้เราบอกให้ชูกำลังคนที่อ่อนกำลังนะ เพื่อเขาจะมีเรี่ยวแรงความหวังใจกำลังใจที่จะสู้ต่อไปนะครับ ในที่บอกว่าให้มีใจอดเอาเบาสู้ต่อคนทั้งปวง หมายถึงว่าในคริสตจักรเนี่ยเรามีคนหลากหลายนิสัยใจคอนะครับ หลายความคิด เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ร่วมกันเนี่ยเราก็ต้องผ่อนหนักผ่อนเบา เข้าใจซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับอดทนต่อกันและกันเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะ มีนิสัยที่เข้ากับเราได้นะหรือความคิดเห็นที่ตรงกับเรานะ มีบางคนเหมือนกันที่ ความคิดเห็นมักจะขัดแย้งกับเรา แล้วก็ นิสัยใจคอบางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกอึดอัดเหมือนกัน แต่อันนี้เปาโลก็หนุนใจว่าให้อดทนนะให้อดทนและยอมรับว่าในคริสตจักรเนี่ยจะมีคนนิสัย หลากหลายเนี่ยอยู่ในนั้นบางคนพูดมากบางคนพูดน้อยบางคนใจร้อนบางคนใจเย็นนะครับบางคนก็ทุกเรื่องเป็นเรื่อง สนุกสนานนะครับหัวเราะอยู่ตลอดเวลานะบางคนก็ทุกเรื่องก็ซีเรียสเคร่งเครียดนะครับบางคนก็ ละเอียดละออนะครับเรียกว่าเก็บทุกเม็ดนะบางคนก็ ไม่สนใจรายละเอียดเลยนะครับ <coughs> เอาแต่เรื่องใหญ่ๆนะฮะอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นมันจะมีความหลากหลายผสมผสานกันอยู่แต่เมื่อพระเจ้าเรียกเราให้มาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกัน เราก็ต้องอดทนนะต่อกันและกันเหมือนในครอบครัวนะครับมีลูกหลายคนนิสัยก็ไม่เหมือนกันนะแต่ก็ต้องยอมรับซึ่งกันและกันในความแตกต่างอันนี้คือสิ่งที่เปาโลหนุนใจนะครับให้อดทนหน่อยอดทนนะครับเพราะว่า พระเจ้าให้เรารัก ทุกๆคนแม้กระทั่งคนบางคนที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เราก็ต้องรักเขาด้วยความรักของพระเจ้านะครับ และก็เปาโลก็บอกให้ระวังให้ดีนะพี่น้องคริสเตียนอย่าทำ ชั่วตอบแทนการชั่ว เพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์นี่นะครับโดยเฉพาะเรื่องเนื้อหนังเนี่ย อีโก้เนี่ยครับเราไม่ค่อยจะยอมใครเท่าไหร่นะฮะเราไม่ไป ทำร้ายใครเราไม่ไปเอาเปรียบใครเราไม่ไป รังควานใครแต่ใครก็ตามที่มาเอาเปรียบเราใครก็ตามที่มากระทบกระทั่งกับเราเนี่ยโอ้โหเราสู้ไม่มีถอยเลยนะครับ ก็เรียกว่าไม่มียอมแม้แต่นิ้วเดียวว่างั้นเถอะนะอันนี้มันก็จะเกิดปัญหาและใครก็ตามทำอะไรกับเราไว้ไม่ดีเราก็จะตอบโต้กลับไปนะครับตาแทนตาฟันแทนฟันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับเปาโลบอกว่าต้องระวังให้ดีเพราะว่านั่นไม่ใช่วิถีชีวิตของการเป็นสาวก ของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ แล้วก็ สาวกทำไงครับหาทางทำดี เสมอต่อพวกท่านเองและต่อคนทั้งปวงด้วย คือลูกพระเจ้าสาวกพระเยซูเนี่ย ต้องมุ่งกระทำการดี ขวนขวายที่จะกระทำการดี เราเห็นชีวิตพระเยซูคริสต์เจ้าใช่ไหมครับพระองค์ไม่เคยทำร้ายใคร ทั้งที่พระองค์ถูกทำร้าย ถูก นินทาว่าร้ายถูกจับผิดนะ ถูกกลั่นแกล้งแล้วก็สารพัดอย่างนะ แต่พระเยซูคริสต์เจ้า ไม่เคยด่าใครนะ พระองค์ไม่เคยทำร้ายใครนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแบบอย่างให้แก่เราทั้งหลายนะครับ ต้องขอพระเจ้าช่วยเรานะเราต้องติดสนิทอยู่กับพระเจ้านะครับเพื่อผลพระวิญญาณจะได้เกิดขึ้นให้บังคับอารมณ์ของเราได้ บังคับปากของเราได้ที่จะไม่ด่านะไม่สาปแช่ง แต่จะอวยพรนะ ผมรู้ว่ามันไม่ง่ายนะครับ แต่ถ้าเราทำได้เราก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้า และได้ชื่อว่า เป็นลูกของพระเจ้านะครับผู้สร้างสันติ แล้วเปาโลก็ได้พูดต่อไปว่าให้ชื่นบานอยู่เสมอ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเปาโลได้เขียนจดหมายในฟิลิปปีบอก จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด ชื่นบานอยู่เสมอนะหลายคนบอกอาจารย์ทำยากนะเพราะสถานการณ์ ถ้ามันเรียบร้อยทุกอย่างราบรื่นมันก็ชื่นบานได้ แต่ถ้าหากว่าสถานการณ์เนี่ย โควิด มาเกิดขึ้นในประเทศไทยความเป็นอยู่ก็ยากลำบากนะครับตกงานอีก ปัญหาเศรษฐกิจแรงกดดันต่างๆจะให้ชื่นบานได้อย่างไรนะในสถานการณ์ที่มันยากลำบาก เคล็ดลับนะครับก็เหมือนที่เปาโลพูดในฟิลิปปีบทที่4ข้อ4คือให้ชื่นบานในองค์พระผู้เป็นเจ้า นะ ให้มีความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่คือผลของพระวิญญาณนะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์รอบด้าน แต่ขึ้นอยู่กับ ผลของพระวิญญาณที่พระองค์ทรงกระทำกิจภายในชีวิตของเราทั้งหลาย ขึ้นกับการที่เราจดจ่อ กับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับผู้ทรงประเสริฐผู้เต็มไปด้วยความรักความเมตตา ความรักมั่นคงของพระองค์พระเมตตาของพระองค์ เราระลึกถึงสิ่งเหล่านี้แล้วก็ทำให้จิตใจของเรานั้นชื่นบานนะคิดถึงความดีงามของพระเจ้า ความรักมั่นคงของพระองค์ และความชื่นบานนั้น จะเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับความชื่นบานนั้น ความยินดีเป็นยาอย่างดีความชื่นบานเป็นยาอย่างดี จะเสริมกำลังของเรานะครับแล้วถ้าเรามีความชื่นบานอยู่เสมอเนี่ยโรคซึมเศร้าก็จะไม่ถามหานะครับมัน จะมาเกาะกลุ่มเราไม่ได้นะเพราะว่าโรคซึมเศร้าจะอยู่กับคนที่เศร้านะฮะซึมเศร้าทั้งวันนะ หดหู่ห่อเหี่ยวแต่คนชื่นบานเนี่ย โรค ซึมเศร้านี่มันอยู่ไม่ได้นะครับติดปีกบินไปเลยนะฮะ แล้วก็ได้บอกถึงว่าจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ อันนี้ก็สำคัญมากนะครับเรื่องการอธิษฐานเป็นช่องทางที่เราจะได้รับพลังที่มาจากพระเจ้านะครับการอธิษฐานจะ เปิดให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตในภายในของเรา พระวิญญาณจะประกอบกิจภายในเราได้ดีมากอย่างต่อเนื่องเมื่อเราอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะอธิษฐานในพระวิญญาณอธิษฐานด้วยภาษาแปลกๆภาษาฝ่ายวิญญาณอันนี้ก็จะเปิดโอกาสให้ พระวิญญาณบริสุทธิ์เสริมกำลังและทำงานภายในจิตใจของเรานะครับอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ นะฟิลิปปีก็บอกว่าทูลเรื่องทุกอย่างนะที่ท่านปรารถนานี้ต่อพระเจ้านะ ผ่านการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าจะครองจิตใจและความคิดของท่านไว้เพราะฉะนั้นการอธิษฐานเป็นพลัง การอธิษฐานเป็นอาวุธ การอธิษฐานเป็นทางออกเป็นช่องทางการระบายความอัดอั้นตันใจที่อยู่ภายในชีวิตของเรานั้นระบายกับพระเจ้าโดยผ่านการอธิษฐาน แล้วเราจะได้รับการเสริมกำลัง เราจะได้รับสันติสุขที่มาจากพระเจ้า สถานการณ์เหล่านี้มันจะผ่านไป และทุกอย่างจะฟื้นกลับขึ้นมาได้นะครับเรามองดูธรรมชาติอย่างที่บอกนะครับ ธรรมชาติเรียนรู้จักสิ่งต่างๆในธรรมชาติรู้จักปรับตัว นะสัตว์ต่างๆในธรรมชาติก็ปรับตัว พอเข้าหน้าหนาว ต้นไม้ก็ผลัดใบนะครับผลัดใบเพราะว่าหน้าหนาวนี่มันจะแห้งแล้ง เพราะฉะนั้นใบต่างๆก็จะผลัดออกมาเหลือแต่กิ่งก้าน ดูเหมือนว่ามันตายแต่จริงๆมันไม่ตายนะครับมันหลับไป มันพักนะมันรอเวลา พอฤดูใบไม้ ผลิมาถึงนะครับความอบอุ่นเข้ามาถึงเนี่ย มันก็เริ่มฟื้นคืนชีวิตนะครับหิมะละลายมีน้ำเพิ่มมากขึ้นนะครับทุกอย่างก็งอกงามกลับขึ้นมาได้อีก พวกสัตว์ต่างๆที่จำศีลก็ออกมาแล้วก็หาอาหาร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ปรับตัวเวลานี้ประเทศไทยนะผมอยากจะบอกว่า เศรษฐกิจของเราเพิ่งจะผ่านหน้าหนาวมานะครับตอนนี้ ฤดูการเศรษฐกิจกำลังเข้าฤดูใบไม้ผลิทุกอย่างกำลังฟื้นตัวกำลัง ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับฟื้นฟูขึ้นมาเพราะฉะนั้น เราต้อง เรียนรู้จักนะครับที่จะพึ่งพาพระเจ้า นะครับ เกาะติดอยู่กับพระเจ้าผู้ที่รอคอยพระเจ้าจะได้รับการเสริมเรี่ยวแรงนะเขาจะรับกำลังใหม่เขาจะบินขึ้นได้ดุจนกอินทรีมันเคล็ดลับอยู่ที่การอธิษฐานเปาโลก็เลยบอกให้อธิษฐานสม่ำเสมอ ตัวผู้เขียนจดหมายนี้คือเปาโลก็ทำแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเมื่อติดคุกที่ฟิลิปปีเปาโลทำไงอธิษฐานร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้านะเพราะฉะนั้นการอธิษฐานเป็นช่องทางที่สำคัญที่สุดนะของชีวิตคริสเตียนของเราอย่าละเลย ในการอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย ขอบคุณในทุกกรณี นะ อย่างที่บอกนะสุขสบายเราขอบคุณพระเจ้าสมหวังเราขอบคุณพระเจ้า ยากลำบากอุปสรรคขอบคุณพระเจ้ายากอบบอกว่าเมื่อท่านพบความทุกข์ยากลำบากให้ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีนะเพราะว่าสิ่งนั้นมันเข้ามาเพื่อจะทำให้เรา มีความเชื่อนี้หนักแน่นมั่นคงมากขึ้นนะเป็นบททดสอบเป็นการ ขัดเกลาชีวิตของเราให้อดทนให้ยืนหยัดนะแล้วก็เสริมสร้างเราให้แข็งแกร่งมากขึ้นเพื่อเราจะได้เป็นคนที่ดีพร้อมเพราะฉะนั้นแง่มุมการมองต่างๆนะครับให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีนะขอบคุณพระเจ้าสำหรับโควิดที่เกิดขึ้นวิกฤตที่เกิดขึ้นทำให้เราต้อง work from home ทำให้เรามาเรียนรู้จากการประชุมออนไลน์ใช้ Zoom ใช้ VRoom และก็อะไรต่อมีอะไรนะครับ มีการถ่ายทอดนะนมัสการทางออนไลน์อะไรหลายๆอย่างก็ เนี่ยผมก็มาจัด รายการให้พี่น้องนะได้ติดตามเนี่ยมาปีกว่าๆเนี่ยเพราะอะไรครับก็เพราะว่าไอ สิ่งที่เกิดขึ้นนี่นะครับ เรื่องของโควิดเนี่ย มันทำให้ ผมได้เข้ามาแล้วก็เรียนรู้โปรแกรมอะไรต่างเหล่านี้แล้วก็ ทำรายการนี้นะเพราะฉะนั้นเรามองในแง่บวกนะครับก็ได้ในวิกฤตก็มีโอกาสนะที่ดีแล้วก็หลายหลายคนก็ได้ฟังคำพยานผ่านทางFacebook นะผ่าน YouTube นะอะไรหลายๆอย่างนะครับ มันก็มีสิ่งที่ดีนะครับอยู่ในสิ่งที่ดูเหมือนว่าไม่ดีนะครับเราขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นฝึกในการที่เราจะเปลี่ยนมุมมองเพื่อเราจะสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้ ในทุกๆกรณีนะครับแล้วการที่เราขอบพระคุณพระเจ้าเนี่ยมันเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อ นะ เหมือนในฟิลิปปีก็ย้อนกลับไปอีกนะครับที่เปาโลบอกว่าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนและการขอบพระคุณจบลงด้วยการขอบพระคุณเพราะว่าเมื่อเราขอบพระคุณเนี่ยแสดงว่าเราวางใจพระเจ้าแสดงว่าเรื่องที่เราได้ทูลไปแล้วนั้นพระเจ้าทรงฟังและพระเจ้าจะตอบเรา ในรูปแบบที่พระองค์เห็นว่าเหมาะสมที่สุด ในเวลาที่พระเจ้าเห็นว่าดีที่สุดนะซึ่งเราไม่รู้นะเราไม่เข้าใจแต่เราวางใจและเราขอบคุณพระเจ้าว่าพระองค์จะทรงนำเราเราจะผ่านได้แน่นอนนะครับและเราจะได้บทเรียนอันล้ำค่า ในเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น จงขอบคุณ ขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอนะครับพระเจ้าดี ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าพระเจ้าดีตลอดเวลาเราก็ต้องสามารถขอบคุณพระเจ้าได้ตลอดเวลาในทุกสถานการณ์ด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เปาโลหนุนใจก็คือว่าอย่าดับพระวิญญาณ แม้ว่า ข้อนี้นะครับ จะเป็น คำไม่กี่คำนะครับ อย่าดับพระวิญญาณ5พยางค์เท่านั้น แต่ความหมายมันยิ่งใหญ่มากนะ คำว่าดับพระวิญญาณนี่หมายความว่ายังไง พระวิญญาณเป็นไฟเหรอที่เราจะต้องมาดับนะ คงไม่ใช่นะครับคำว่าดับพระวิญญาณตรงนี้นี่ครับ นะ หมายถึงว่าการดลใจของพระวิญญาณการเร้าใจของพระวิญญาณเนี่ย เราต้องตอบสนอง ดับหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าละเลยเฉยเมยไม่ตอบสนอง ไม่ทำตามนะ การเร้าใจของพระวิญญาณนั้น ก็จะ ผ่านไปนะแล้วเราก็ยัง นะเราก็ยังอยู่กับที่หรือเราก็ไม่ได้เคลื่อนไปตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์คนที่ดับพระวิญญาณเนี่ย จะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณไม่ได้นะเพราะว่าพระวิญญาณนำเขาไม่ได้ เขาดับอยู่ตลอดเวลาเขาเบรกนะครับก็เรียกเหยียบเบรกเหยียบเบรกเหยียบเบรกนะครับไม่ยอมที่จะไปตามการดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณก็ทรงอ่อนสุภาพเมื่อพระองค์ดลใจเมื่อพระองค์เร้าใจและเราเฉยเราไม่เอาเราปฏิเสธนะการเร้าใจนั้น ก็ผ่านไปนะน่าเสียดายนะครับหลายๆครั้งเราขาดพระพรเพราะว่าเราดับพระวิญญาณหลายๆครั้งเราไม่ได้เห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นเพราะว่าเราดับพระวิญญาณนะหลายๆครั้งที่ พระวิญญาณต้องการที่จะ นำเราไปสู่บางสิ่งบางอย่างแต่เราก็ดื้อนะ คนที่ดับพระวิญญาณนี่คือคนที่ดื้อกับพระวิญญาณ ทำไมครับเรา ต้องการให้ไปตามใจของเรา อย่าตามใจของเรา ใช่บางครั้งพระวิญญาณดลใจเราแล้วมันถูกใจเราอันนี้เราก็ไม่ดับนะครับแต่ถ้าพระวิญญาณดลใจแล้วแล้วมันไม่ถูกใจเราเราก็ดับไปเลยก็แสดงว่าใจเราเป็นใหญ่ กว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะซึ่งก็ไม่ควรเป็นเช่นนั้นนะครับเราควรจะสังเกตนะสังเกตไวเขาเรียกว่าไวต่อการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์สังเกตนะดูว่าพระวิญญาณดลใจเร้าใจอย่างไรฝึกที่จะฟังเสียงของพระวิญญาณนะครับแล้วเราจะ เรียนรู้ในการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ คำนี้ก็บอกอยู่แล้วนะครับตาม ไม่ใช่นำพระวิญญาณแต่ตามพระวิญญาณนะ หลายคนเนี่ยดำเนินชีวิต นำพระวิญญาณแล้วก็ ให้พระวิญญาณตามเขานะครับเขาอยากจะได้อย่างนี้พระวิญญาณก็ต้อง ร่วมมือเขาจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะพระวิญญาณนะ พระเยซูก็ตรัสว่าเมื่อพระองค์เสด็จมาแล้วพระองค์จะนำท่าน เนี่ยในยอห์นบทที่16ข้อ13เลยจะนำท่านไปสู่ความจริงทั้งมวลนะครับ แต่หลายคนพระวิญญาณมาแล้ว นะก็ ต้องให้พระวิญญาณตามเขานะครับ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าพระวิญญาณมาเพื่อจะตามท่านนะแต่พระวิญญาณนำมาเพื่อจะนำท่าน แล้วเมื่อเราเดินตามพระวิญญาณเนี่ย เราเห็นการอัศจรรย์เราจะรับพระพร นะแล้วก็น้ำพระทัยพระเจ้าจะสำเร็จ ชีวิตพระเยซูเนี่ยก็พระวิญญาณทรงนำนะครับถ้าเราอ่านใน มัทธิวเนี่ยเมื่อ พระเยซูขึ้นมาจากน้ำพระวิญญาณได้ลงมาเหนือพระองค์และพระวิญญาณก็นำพระองค์เข้าไปในถิ่นทุรกันดารนะเพราะฉะนั้น การดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณเนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องฝึก ต้องเรียนรู้ แล้วก็ชีวิตเราจะเกิดผลมากนะครับเมื่อเราเคลื่อนไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะถ้าถามผมว่าผมเคยดับพระวิญญาณไหมหลายครั้งเหมือนกันนะครับเพราะว่าความกลัว ความ อะไรบางทีก็ความดื้อรั้นนะครับแล้วก็การเอาแต่ใจตัวเองนะฮะ โดยเฉพาะ เวลาที่ เรารู้สึกว่าเราอ่อนแรงอ่อนกำลังหรือเราห่างเหินจาก พระองค์นะฮะเราไม่ค่อยติดสนิทอยู่กับพระองค์นะเราไปปักใจหรือฝักใฝ่อยู่กับฝ่ายเนื้อหนังเนี่ยบางทีเราก็ ไม่อยากจะดำเนินตามพระวิญญาณเราอยากจะไปตามกระแสของโลกนี้นะครับสิ่งยั่วยวนของโลกนี้ก็เท่ากับว่าเราดับพระวิญญาณบางทีพระวิญญาณต้องการหยุดเราเราก็ยังดื้อนะครับ ดันทุรัง เดินไปเสร็จแล้วก็ปัญหาก็เกิดขึ้นนะแล้วบางทีพระวิญญาณก็เร้าใจเราดลใจเราให้ทำบางอย่างนะ เราก็ไม่ทำนะ ซึ่งพระวิญญาณดลใจเราให้เผยพระวจนะเราก็ไม่เผยพระวิญญาณดลใจเราให้ไปพูดกับคนนี้เราก็ไม่พูดพระวิญญาณดลใจเราให้เรายกโทษคนนี้เราก็ไม่ยอมยกโทษเราก็ผูกใจเจ็บนะพระวิญญาณดลใจเราให้ไป เยี่ยมคนนี้เอาเงินไปให้กับคนนี้เราบอกไม่เอานะ เราไม่ชอบขี้หน้าคนนี้นะหรือไม่เรารู้สึกเสียดายเงินอะไรแบบนี้นะครับบางทีก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของเรานะ เราต้องฝึก เดินกับพระวิญญาณและเราเห็นการอัศจรรย์มากขึ้นพระวิญญาณไม่ได้มาอยู่กับเราและอยู่เฉยๆนะครับพระองค์ต้องการ สำแดงพระองค์เร้าใจพระองค์นำเรา เราเดินตามพระวิญญาณนะครับและข้อต่อไปบอกว่าอย่าประมาทคำเผยข้อลับลึก คำเผยข้อลับลึกคืออะไรครับคือคำเผยพระวจนะ การเผยพระวจนะการสำแดงของพระเจ้าผ่านบางคนที่เขาเผยพระวจนะนะครับ อย่าประมาท ประมาทหมายถึงอะไรครับ เยาะเย้ยมองข้ามเฮ้ยเป็นไปไม่ได้นะ โอ้พระเจ้าไม่ตรัสหรอกนะทุกสิ่งที่พระเจ้าตรัสอยู่ในพระคัมภีร์หมดแล้วนะคนนี้พูดนะเราไม่สนใจเรา มองข้ามเราละเลยอันนี้เขาเรียกว่า ประมาท นะประมาทคำเผยพระวจนะเราไม่ควรประมาทเราควรฟังให้เกียรติแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ควรจะเชื่อทันทีหรือเชื่อ 100% หรือเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเผยไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็ตามนะครับ เปาโลได้พูดเลยว่าจงพิสูจน์ทุกสิ่ง สิ่งที่ดีนั้นจงยึดถือไว้ให้มั่น หมายถึงอะไรครับเมื่อเราได้ยินคำเผยพระวจนะเราต้องวิเคราะห์เราต้องใคร่ครวญ เราต้องวินิจฉัยใน1โครินธ์บทที่14นะครับ ได้พูดเอาไว้นะครับ บอกว่า ข้อที่1โครินธ์บทที่14ข้อที่25นะครับข้อที่29ฝ่ายพวกผู้เผยพระวจนะนั้นให้พูด2คนหรือ3คนและให้คนอื่นวินิจฉัยข้อความที่เขาพูดนั้น การวินิจฉัยข้อความในการเผยพระวจนะไม่ใช่เป็นการหมิ่นพระวิญญาณนะครับ พระคัมภีร์ เปาโลเขียนจดหมายเลยว่าเรามีสิทธิ์ที่จะ ใคร่ครวญวินิจฉัย ตรึกตรองใคร่ครวญ แล้วถ้าเรากลั่นกรองแล้วอันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่เพราะเวลาเผยพระวจนะบางครั้งไม่ได้ คือพูดในที่ประชุมเนี่ยบางครั้งไม่ได้ตรงกับ สถานการณ์ต่างๆของคนในที่ประชุมทั้งหมดนะครับอาจจะเผยแล้วบางคนที่พระเจ้าตรัสผ่านคนนี้โดยเฉพาะถ้าไม่ตรงกับเราเราก็ผ่านไปแต่ถ้าบางอย่างเราวิเคราะห์แล้วเราได้รับการเตือนนะเราการหนุนใจเราก็รับเอาไว้คำเผยพระวจนะนั้นอะไรที่มันไม่ใช่ก็ผ่านไปนะครับเพราะฉะนั้นเปาโลก็เลยบอกว่าให้เรา พิสูจน์นะ คือให้เราต้องเรียนรู้จักวินิจฉัยนะครับวิเคราะห์พิสูจน์นะสิ่งใดที่ดีก็ยึดเอาไว้นะสิ่งที่มันไม่ดีนะครับก็ผ่านไปเขาบอกว่าการฟังคำเผยพระวจนะเนี่ย เราต้องเรียนรู้จักเหมือนรับประทานเนื้อปลานะครับ ทานแต่เนื้อปลา เอาเกล็ดเอาก้างเนี่ยออกเสียนะครับเอาแต่เนื้อปลาก็พอนะไม่ใช่กินปลาไปทั้งตัวเนี่ยก้างติดคอนะฮะ แล้วก็จะ เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมาได้เพราะฉะนั้น ในเรื่องเหล่านี้เปาโลก็ หนุนใจและก็สอน เพราะว่าในคริสตจักรที่เทสะโลนิกาเนี่ยคงจะมีการใช้ของประทานในการเผยพระวจนะเผยข้อลับลึก ทุกวันนี้พระเจ้ายัง ใช้ให้คริสตจักรมีของประทานนี้ไหมยังมีของประทานนี้นะครับการเผยพระวจนะนะแต่เสียดายที่ ของประทานนี้มันเลือนหายไปจากคริสตจักรน่าจะฟื้นฟูกลับมานะครับในเรื่องการเผยพระวจนะแต่ก็ต้องสอนให้คริสตจักรเข้าใจว่าเมื่อมีการเผยพระวจนะ เราควรจะมีท่าทีอย่างไรในการรับ พระวจนะที่เผยมานั้นนะครับ วินิจฉัย กลั่นกรองใคร่ครวญนะครับถ้าตรงกับเราขอบคุณพระเจ้ารับไว้ไม่ตรงกับเรา ก็ละไว้นะอาจจะไปตรงกับคนอื่นนะแล้วศิษยาภิบาลผู้นำคริสตจักรต้องวินิจฉัยด้วยนะถ้าอะไรที่มันผิดจากหลักพระคัมภีร์ เราต้องขึ้นไปชี้แจง นะฮะต้องไปชี้แจงเลยครับทันทีเพื่อ คนจะไม่สับสนนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็ เราจะต้องเรียกว่าอะไร เรียกผู้ที่เผยพระวจนะนั้นมาแล้วก็สอนเขาแล้วก็เตือนเขาแล้วบอกเขาว่าต้องปรับปรุงพัฒนาอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ
เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล